สวัสดีครับสายบุญทั้งหลายสายมู วันนี้มีอาจารย์หนุ่มช่องอาจารย์หนุ่ม นำเลขมาเสนอให้กับ เอฟ ซี หรือว่า สมาชิกศิษยานุศิษย์ทุกคนได้ดูนะฮะนี่ เลข เลขธูปนะครับเลขธูปไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ นี่นะฮะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผม นี่ได้มาแล้ว เลขนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาจารย์หนุ่มพาเที่ยวพาชิม ครับ โอกาสหน้ามีคลิปดีๆจะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกคน และลูกศิษย์ทุกคนได้รับชมรับ รู้นะฮะ เป็นไงครับเป็นสนใจไหมสนใจชอบไหม อาจารย์ลงให้แล้วนะครับ